เพื่อนๆเคยได้ยินไหมคะว่าคนที่หายไปตลอดกาลเนี่ยอาจจะหายไปแบบไม่มีร่องรอยอะไรเลย เรื่องนี้นะคะก็เกิดขึ้นจริงค่ะ และนี่ก็คือเรื่องของนายเอลโปโซเลโรคนที่ทำให้ศพหายไปเหมือนไม่เคยอยู่บนโลกนี้ เขาคนนี้นะคะมีชื่อจริงชื่อว่าซานติอาโกเมซาโลเปส เขาเนี่ยเป็นสมาชิกของตีหัวหน้าคาเทล หนึ่งในแก๊งค้ายาระดับใหญ่ของเม็กซิโกในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพัน ค่ะ งานของเขาเนี่ยก็ไม่ใช่แค่การสังหาร แต่มีหน้าที่ที่ทำให้ศพของคู่แข่งหรือศัตรูเนี่ยหายไป ใช่ค่ะ หายไปแบบไม่มีใครเนี่ยตามเจอได้เลย เขาใช้โซดาไฟ หรือสารละลายเคมี ละลายร่างใส่ในถังใหญ่ หรือพื้นที่ร้าง เพื่อไม่ให้เหลือร่องรอย เพื่อนๆในแก๊งเรียกเขาว่านายเอลโปโซเลโร เพราะเหมือนละลายศพเป็นน้ำคล้ายอาหารเม็กซิโกชื่อดังก็คือโปโซเล่ซึ่งคนในแก๊งเนี่ยไว้วางใจให้เขาทำงานนี้ เพราะมันโหดเกินกว่าที่ใครจะทำได้ค่ะ เรื่องนี้ยิ่งหลอน เขาสารภาพว่าเคยทำงานให้ศพจำนวนมาก แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครรู้ชื่อเหยื่อเหล่านั้น เพราะละลายไปหมด หลังจากจับกุมเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปค้นฐานที่เขาใช้ละลายศพค่ะ โอ้โห พื้นที่ร้าง กลิ่นสารเคมีแรง เศษกระดูกกระจัดกระจายเต็มไปหมด และนี่ก็คือสิ่งที่ทุกคนอย่าตั้งคำถามกันค่ะว่า เขาทำคนเดียวจริงไหม เหยื่อจริงๆอย่ามีเท่าไหร่ และใครอยู่เบื้องหลังให้เขาทำงานนี้ได้นานขนาดนี้ เพื่อนๆคิดดูนะคะ มีคนหายไป และไม่มีใครรู้ว่าพวกเขายังอยู่ที่ไหน ยิ่งหลอนกว่านั้นค่ะ ศพไม่เหลือร่องรอยจริงๆ ระบบแก๊งเนี่ยมันซับซ้อนมาก บางทีเจ้าหน้าที่บางส่วนก็อาจจะปิดตา นี่ไม่ใช่เรื่องแต่งอะไรหรอกค่ะ มีรายงานจากมาสเกรฟในเม็กซิโกที่ยืนยันว่ามีคนถูกละลาย หรือฝังรวมกันอย่างลึกลับ จินตนาการดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือคนใกล้ตัวเนี่ยหายไปแบบนี้ ไม่มีใครตามเจอเลย มันเป็นความน่ากลัวที่แทบไม่คิดว่ามีอยู่จริงๆ และแม้คำพูดในแก๊งบางครั้งเนี่ยจะเรียกว่าการทำอาหารให้กิน จริงๆมันก็คือการเตรียมศพให้แก๊งจัดการต่อ ไม่ใช่การทำอาหารจริงๆค่ะ และเพื่อนๆอย่าคิดว่าศพเหล่านี้มันยังอยู่ที่ไหน และนี่ก็คือเหตุการณ์เล็กๆที่เกิดขึ้นในเม็กซิโกค่ะ ประวัติของเขาคนนี้สั้นๆ และถ้าอยากหลอนกว่านี้ก็กดติดตามไว้เลยนะคะ